บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
คนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนยังคงจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางเหมือนเดิมตามปกตินะคะ และที่สำคัญพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินพิเศษ หรือว่าเงินสงเคราะห์ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารให้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ วันนี้จะพาคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารครึ่งหลังในการจ่ายเงินบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์วงเงินอะไรบ้าง ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะสำหรับครึ่งหลังการจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินอีก 2 วันทำการด้วยกันนะคะ แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ นั่นก็คือวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือว่าผู้ที่มีบัญชีเงินฝากธนาคารร่วมกันกับบุคคลอื่น หรือว่าบัญชีบุคคลอื่นก็สามารถได้รับสิทธิ์นะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ที่ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนค่ะ ซึ่งเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพนี้นะคะสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย จะโอนให้ทั้งหมดรวดเดียวเลยก็คือ 600 บาท ในเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนค่ะ เฉพาะรายการโอนที่โอนเงินไม่สำเร็จหรือว่ากลุ่มตกหล่นเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในครั้งนี้ ซึ่งจะโอนในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับเงินพิเศษ หรือว่าการจ่ายเงินสงเคราะห์ 600 บาทนะคะ ที่สำคัญยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินก็จะมีการจ่ายเงินตามนี้แหละค่ะ 6 พฤศจิกายน และในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้พิการก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมอีกนะคะ คนละ 200 บาท ซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โอนตรงเข้าบัญชีที่ดำเนินการนะคะผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าในส่วนของวงเงิน 200 บาทของผู้พิการเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้พิการนั่นเองค่ะ ซึ่งจะโอนในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นี้สำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์ยังคงไม่ได้รับในการจ่ายเงินอย่างไรแบบไหนตามวันและเวลาดังกล่าว สามารถติดตามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 021092345 ได้ค่ะ เอาละค่ะบัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรีบดำเนินการยืนยันตัวตน และดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ